สวัสดีครับเพื่อนครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีก เหรียญหนึ่ง ที่ทรงคุณค่ามากๆนะ อันนี้คือเหรียญ นะครับ ครบ อายุพระเจ้าแผ่นดินในรเก้านะ อันนี้คือครบรเก้า นะครับ อายุสี่รอบก็สี่สิบแปดปี นะ ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ เหรียญนี้นะเพื่อนๆรู้ไหม โอ้โหผมดูประวัติดูข้อมูลแล้วเนี่ย ผมขนลุกเลย พิธีดีมาก เกจิปลุกเสกเนี่ยเกือบห้าห้าสี่สิบเก้าองค์อ่ะสี่สิบเก้าท่าน และโดยเฉพาะเกจิยุคนั้นนะ ดังมากนะ โดยเฉพาะยกตัวอย่างแบบเห็นเห็นง่ายๆก็คือใคร หลวงปู่โต๊ะ นะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีอย่างเงี้ย นะครับ โอ้โหไม่ธรรมดา นะหลวงพ่ออุตตมะ นะ หลวงพ่อแพรเห็นไหมผมจะบอกนี่ดังๆเลยนะ ใครอีกอะหลวงปู่ดุล นะครับ นะครับ โอ้โหนี่ นะ นี่ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะ เป็นพระที่แบบว่านะหลวงพ่อสมชายอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ โอ้โห แล้วก็มีพระแบบระดับชั้นเทพอะนะ เป็นเป็นชั้นเทพอะเป็นพระที่เป็นชั้นเทพก็คือพระที่มีสมณศักดิ์ชั้นเทพก็คือพระที่ ที่มีเขาเรียกอะไร ที่มียศถาบรรดาศักดิ์ถ้าเป็นกษัตริย์ก็ถ้าในแนวราชวงศ์ก็ถือว่า นะแต่ว่าในทางสงฆ์ก็ถือว่าเป็นพระพระผู้ใหญ่ที่มี บารมีอ่ะนะนี่นะร่วมกันนั่งปรกปลุกเสกเนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับเนี่ยเขาเรียกว่า มันไม่ธรรมดาไงที่ผมว่าเวลาเราจะ หาพระเครื่องเนี่ยนะ ยิ่งเป็นพระที่มี ได้รับพระบรมราชานุญาตเอารูปหรือเอาเอาพระบรมฉายาลักษณ์ท่านมาลงในรูปเหรียญเนี่ยนะ แม่ผมบอกว่าแค่เห็นหน้าเหรียญท่านเนี่ยนะแค่เห็นรูปท่านเนี่ยก็ ไอ้เรื่องคลาดแคล้วปลอดภัยเนี่ยผมว่ามัน นะยังน้อยไปพุทธคุณนี่ถือว่าครอบรอบด้านเลย พอเข้าไปดูลึกๆอีกข้อมูล เกจิที่มานั่งปรกปลุกเสกอีกโอ้โหสี่สิบเก้าท่านแต่ละท่านเนี่ยมันสุดยอดนะ นะ อย่างปู่โต๊ะอย่างนี้ คือผมถึงบอกว่าเวลาเราดูรายละเอียดหรือดูข้อมูลพระเครื่องนะนะ ถ้าเรา ไม่ศึกษาเลยเราไม่มีข้อมูลเลยเราเห็นอะไรผ่านไปผ่านไปแล้วเขาไม่เล่นเซียนไม่เอาเขาไม่เล่นอย่างเงี้ยท่านจะเสียโอกาสเลยนะ เพื่อนๆเข้าใจไหม ท่านเสียโอกาสเลยนะยิ่งพระสาย สายเขาเรียกว่าที่มีเกี่ยวกับเรื่องของพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยเรื่องรูปคือผมเข้าใจว่าที่บางคนไม่ราคาอาจจะไม่แพงไม่ไม่ดังไม่เปรี้ยงเหมือนพระเกจิ ยุคเก่าๆรุ่นเก่าๆก็เพราะว่าหนึ่งแหละ นะ คุณไปฟังกันในเรื่องพุทธพาณิชย์กันมากไป คุณก็จะไปหาอะไรที่มันแพงๆ นะ นะครับหาที่มันมีละเฮ้ยกูเผื่อฟุกไงเผื่อจะได้มีราคานะแต่จริงๆแล้วเนี่ยผ้าพวกนั้นนะคือผ้าที่มีการทำปลอมมากที่สุด จำคำผมไว้นะ พระอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีราคาแพงอ่ะท่านจะหาโอกาสที่จะเจอเนี่ยน้อยมาก น้อยมากเพื่อนๆแต่พระที่มีพุทธคุณดีๆเนี่ยเพิ่นเจอเจอกันบ่อย ราคาก็ไม่แพงแต่ท่านไม่สนใจกันไง ก็ไปเขี่ยกองจริงๆนะอย่างเงี้ย นะ เสียโอกาสผมจะบอกให้เสียโอกาสเพราะอะไรเพราะใจเรามุ่งแต่จะไป ไปหาพระที่มัน นะมีราคาสูงๆไงนะ ของที่มันมีราโอ้โหพากันมุ่งไปหาแต่แบบนั้นเพราะมันเป็นพุทธพาณิชย์ไงเผื่อฟุกเผื่อจะได้เงิน แต่ หารู้ไหมว่าไอ้ของพวกนั้นน่ะมันมีแต่ของเก๊ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะในท้องตลาดที่เราเจอเนี่ยผมว่านะ ปัจจุบันเนี่ย จะไปหาของแท้ๆดีๆน้อยมาก น้อยมากนะเพื่อนๆอย่าหลงประเด็นเชื่อผมเถอะอย่าหลง นะถ้าคุณหลงแบบเนี้ยคุณก็จะได้จะเจอแต่ของที่ไม่ดีไงแล้วคุณก็จะเสียดายโอ้กูไม่น่าโง่เสียเงิน เพราะอะไรเพราะคุณไปไปเขาเรียกว่าไปโฟกัสอยู่กับไอ้จุดจุดนี้ก็คือจุดเรื่องของ ราคา อยากได้เงินเยอะอยากได้เนี่ยแต่ลืมเรื่องของพุทธคุณไป คุณลืมเรื่องของพุทธคุณไป ฉะนั้นคุณก็เลยไปเจอแต่ของมันเก๊ไงของดีๆของแท้ๆคุณถามว่าเกจิเนี่ยคนที่สะสมพระเนี่ย คุณไปขึ้นไปพันทิปเนี่ยมีกี่ล้านนะมีกี่กี่คนนะ เวลาเขาเปิดออกมาให้ดูเวลาเขาทำช่องกันโอ้โหเวลาเขาไปสัมภาษณ์หรือทำช่อง YouTube นะ คุณเห็นพระเขาไหม คุณเห็นพระเขาไหม <laughs> เป็นพันเป็นหมื่นเป็นหลายร้อยองค์พันองค์รุ่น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 หนึ่งอ่ะ ฮะ แล้วมันจะตกถึงมือของพวกเราได้ไงอ่ะ ของพวกคุณได้ไงคิดดู นะอันนี้นี่ให้มุมมองนะผมอาจจะแบบพูดถูกพูดผิดผมก็บอกแล้วไงว่า บางเรื่องเนี่ยการคิดมันอาจจะไม่ใช่ทุกเรื่องหรือว่ามันถูกต้องทุกอย่าง แต่ก็อยากให้มุมมองให้เพื่อนเนี่ยว่าเฮ้ยของดีๆอย่างเงี้ย หรือพระท้องถิ่นหรือพระที่เป็นอย่างเงี้ย มีพุทธคุณสูงๆเนี่ยเฮ้ยเราควรไปหามาดีไหมมาเก็บมารักษามาใช้ เกิดประโยชน์กว่าราคาก็ พอรับได้อ่ะพอแบบว่าเอ้ย ไม่ถึงกับว่า เกินกำลังเราที่จะเช่าหาได้ นะยิ่งเป็นรูปพระบรมฉายาลักษณ์อะผมนึกบอกว่า เจอแล้วก็เก็บเถอะเจอแล้วเก็บเลย เพื่อนๆนะเจอแล้วเก็บเลยมันเป็นสิ่งที่มันมีคุณค่าทางจิตใจเรา นะ แล้วท่านเข้าไปศึกษาข้อมูลได้พระที่เป็นพระบรมฉายาลักษณ์รุ่นนี้รุ่นนี้ ดูสินะมีหลังตาพปลมั่งหรืออะไรสกอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหท่านจะเห็นเลยว่าไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา นะครับโอเคเพื่อนๆมาดูพระกันนะเพื่อนก็ดูอย่างเงี้ย เห็นไหม ดูความคมเห็นไหมครับเนี่ยนี่นี่นี่สึกนะนี่คือผ่านการใช้มาแต่ด้วยความคลาสสิกเนี่ยเวลาดูพระเหรียญเก่าก็อย่างเงี้ยครับ ความความความเรียบร้อยไงเห็นไหม คืออย่างนี้ยังอยู่ในเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะงานเนี่ยผมนึกว่างานพระ งานปั๊มงานอะไรอย่างเงี้ย เพื่อดูความเรียบร้อยไงสิ่งสำคัญคืองานอย่างเงี้ยนะเนื้อโลหะอย่างเงี้ยวัตถุดิบเนี่ย เขาเรียกดูวัตถุดิบด้วยว่าเออมันตรงปะ นะความคม ความเรียบร้อยความลึกใช่ไหมอย่างเงี้ย ท่านก็จะเออเห็นไหมมันสังเกตอยู่ประมาณอย่างเงี้ยครับดูเหรียญ นะ ดูตัวตัดอ่ะตัวตัดเป็นอย่างเงี้ย นะดูความเรียบร้อยของงานอย่างนี้ก็ถือว่า สภาพก็ยังพอทนเห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยสมัยก่อนเห็นไหมใครสร้างเนี่ยเขาจะบอกเลยสร้างในพิธีอะไรพศอะไรอย่างเงี้ย นะ ดูดิ เพื่อนดูความสวยงามนะพระถอดพิมพ์ไหมเพื่อนดูที่หูนะสังเกตการถอด นะครูบาอาจารย์หลายท่านก็จะบอกวิธีดูนะยิ่งมีห่วงอย่างเงี้ยไหม อย่างนี้ดูง่ายอย่างนี้ดูแบบ ดูไม่ยากเลยเห็นไหมมีห่วงมีอะไรอย่างเงี้ยดูความคมชัด นะครับดูงานอย่างเงี้ย คือผมจะเน้นทุกครั้งเลยว่าให้ดูความเรียบร้อย นะดูงานแบบนี้ ดูแบบนี้ นะเขาเรียกดูความเรียบร้อยของงานนะ นะพระ นะไม่อ้วนไม่เบลอ นะ เห็นไหมครับเนี่ยความคมชัดลูกตาท่านเห็นไหม นะ ก็อยู่ประมาณอย่างเงี้ยเวลาเราดูเหรียญ ที่เป็นปั๊ม นะครับ แต่สิ่งสำคัญเนี่ยท่านดูประวัติการสร้างแล้วท่านเจอท่านเก็บเลยอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นพระที่มี นะ การปลุกเสกที่ใหญ่โตมโหฬารมีเกจิปลุกเสกสี่สิบเก้าองค์ ขนาดว่าองค์เดียวที่ปลุกเสกท่านก็ยัง นะไปเช่าหากันมาได้แต่อย่างเงี้ย นะครับไอ้อย่างเงี้ย สี่สิบห้าสิบองค์โอ้โหไม่ธรรมดานะเพื่อนๆฝากไว้เจอแล้วให้เก็บเลยนะครับเจอแล้วให้เก็บ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ